นี่ มันแปลกแต่อัน
เอาเครื่องไม้ไป สวัสดีพี่น้อง
เอาเอาซ้ำนี่ล่ะเอาแล้ว
เอาถามเพิ่น เห็นชัดบ่ล่ะ
ทาง เอฟ ซี ให้นะ
ทางแม่รัดก็เป็นแบบนั้นพี่น้อง
มันเต็มจอบ่
สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ สวัสดียามค่ำยามแลงนะครับหนึ่งเขาแรงไปน้อนะครับ เอฟ ซี หนาวบ่นะครับ เมื่อนี้มาแบบด่วนๆนะครับผม มาแบบด่วนเลยนะครับ คำคำคำกับมา เพราะว่าอยากแจ้งให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบนะครับผม เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อนะครับผม มากับเสียงพิณเสียงแคนคือเก่านะครับ เมื่อนี้อาจารย์ไม่เซียนไม่มานะครับ เซียนคำบุ้ยพี่น้องแปลกบ่แปลกบ่ซื่อนี่หลักแสนบ่ต้องเว้าหลักพันบ่ต้องเว้าบ่ต้องพูดถึงนะครับ เคยถูกหลักล้าน จนมีเงินเป็นสิบล้านพี่น้อง อันนี้คือคำเว้าเราเว้าสู่ฟังนะครับ เท็จจริงซ้ำใดเฮาก็บ่สามารถจะยังรู้ได้ดอกนะครับผมแต่ว่าเพิ่นว่าเอาไปลองมึงดูว่าซั่นผมก็เห็นได้แนวทางจากเรามางวดแรกแหกหมานะพี่น้องเด้อนะครับเอามาเบิ่งแนวทางตัวเลขอคำบุ้ยน้ำกันนะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็แล้วกันมื้ออื่นก็เป็นมื้อโชคมื้อหมานกันแล้วนะครับค่ำบันไดก็มาเพราะว่าตอนกลางเว้นพญายห้าบ่ว่างพี่น้องจักไปไสแน่นะครับการงานรัดตัวนะครับช่วงนี้บ่ค่อยได้ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เห็นนะครับครับทางช่องแม่รัดก็เป็นจังซี่เนาะบาดนี้พี่น้องเห็นจังไดเต็มจอว่าทั้งแม่รัดช่วงนี้พ่อใหญ่ห้าไร่ยามใดก็บ่มีผู้เข้ามาเบิ่งพี่น้องน้อยคนบ่ถึงร้อยก็มีนะครับจักเป็นจังไดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพิ่นบ่เปิดให้บ่ซั่นดิ
ใกล้ปีใหม่แล้ว ถึงเวลาเติมพลังใจ
มากับเสียงพิณเสียงแคนคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องสัญญาณภาพสัญญาณเสียงเป็นยังไงเนาะเนาะ มองเก่าเวลาเดิมนะครับสวนดอกไม้หลากสีอยู่นี่แหละพี่น้องเพราะว่ามันคำว่าสิไล่ตอนสี่โมงห้าโมงติดธุระอย่างครับพี่น้อง เอาตัวเลข คือสิพ่อเห็นอยู่เด็กที่เนาะอีกจักน้อยก่อนเนาะพี่น้องรอ เอฟ ซี จักน้อยนะครับ ช่วงนี้เพิ่นก็แห้งกันเป็นเวลาทำอาหารกับข้าวเย็นกินข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวแลงกับหยังเนาะนะครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์แน่นะครับผม สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยอาจารย์คำบุ้ยหรือว่าออกคำบุ้ยเซียนคำบุ้ยนะครับผม หลักหมื่นหลักพันเนี่ยบ่เคยพูดถึงนะครับหลักแสนยังบ่แมนอยู่พุ่นพี่น้อง ถูกเคยถูกเป็นหลักล้านนะครับก็เลยมานำฝากพี่ฝากน้องนำมาเสนอพี่เสนอน้องนะครับ ให้พี่น้องได้ไปพิจารณานำกันมืออื่นก็เป็นมือโชคมือหมานกันแล้วนะครับ พี่น้องเอาไปเบิ่งกันนะครับผม บ่หลายคู่บ่หลายหางพี่น้อง โอ้ยทั้งพ่อใหญ่ห้ามาแต่ละยี่สิบคนหนึ่ง ทั้ง
เพิ่นบ่เคยได้ยิน เพิ่นบ่เคยได้ยินชื่อนี่ อ่ะ ก็ ฝากอาจารย์คำบุยเสี่ยงคำบุญบุยไว้นำพี่น้องเด้อพี่น้องจับตาเบิ่งจับตามองให้ดีๆเนาะ ไปห่า
เคยมีเงินเป็นสิบล้าน
แม่นก็ย้อนเลข
อืม นี่แหละนะครับ
อืมย้อนนี่ล่ะ เราเฮ็ดเองซื้อเองคำนวณเองแต่ว่า ให้เพิ่นก็ให้แต่แนวทางมาเนาะพ่อให้ห้าเนาะ
แมน เราบ่สามารถไปได้ซุ่มได้เสียงเพิ่นนะครับ คันว่างวดนี้เขาเราก็ค่อยตามนะครับแต่ว่าเราไปพิจารณาลองเบิ่งนะครับหามักหาชอบเนาะ นะครับ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจจับตาเบิ่ง
จับตาดูดีๆนะครับ บ่มีคอมเมนต์เลยแม่รัด ไม่มีคอมเมนต์เลยเจ็ดนาทีแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับไล่สดนะครับแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทย เซียนคำบุยนะครับผมเซียนคำบุยนะครับผม ซื้อแปลก
บ่ทัน บ่ทันซื้อบ่ทันลงทุนก็บ่เป็นหยังจ้าพี่น้องเบิ่งไว้ซะก่อนแนมไว้ซะก่อนนะคะจับตาเบิ่ง
ๆอืม เอาไปแนม แต่ว่าสำหรับตัวเล่านี่
อืม
ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้พ่อใหญ่ห้าไปบังเอิญไปพ่อกันซื้อที่นี่ครับเราบอกสู่ฟังนะครับ ก็ไปเบื้องพื้นฐานของเราก็โอเคอยู่นะครับผม
เราให้แต่ตัวเลขมา
แต่ตัวเลขมานะครับ
ไปไปแนมเบิ่งสะก่อนเรื่องงวดนี้คันมามันเข้างวดนี้ จังใดต่อไปค่อยว่ากันต่อว่าซั่น
อืม หลักหมื่น
บ่ต้องพูดถึง
หลักพัน
บ่มีในสมอง
อย่าพูดถึงนะครับ
จ้ะ
นี่แต่หลัก
แสนล้าน
ห้าแสนห้าแสนแล้วก็ล้านไปเลย นะครับ
ไปหาป้าหมอเขียวเลย
อยู่เทิงรถบ่ อยู่หน้ารถนี่บ่ อ่ะ พี่น้องบ่ให้ความสนใจปานใดเนาะนะครับเอาไปเบิ่งย้อนหลังเอาก็แล้วกันนะครับนี่สำหรับแนวทางตัวเลขอาจารย์คำบุยนะครับ หรือว่าเส้นคำบุยสิบนาทีแล้วพี่น้อง อ่า ก็เลยสิพี่น้องได้เห็นแนวทางตัวเลขไปเลยนะครับ จะเริ่มกับตัวเลขก็แล้วกันนะครับ เอาคุณสุภาวณีมาแล้วนะครับผม เพราะว่าสิบนาทีแล้วมีคนบอกกี่คนเองนะครับผม ก็คือ สั้นๆให้พี่น้องได้เห็นเท่านั้นนะครับผมนะ พี่น้องอาจจะบ่ได้เห็นมาโดนบ่ค่อยง่ายๆบ่ได้ใครได้ได้ไล่พี่น้องเอา นี่คือแนวทางตัวเลขเซียนคำบุยเซียนคำบุยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ รับอ้าวคุณ ปอเมืองเลยมาแล้วจ้าว่าสั่น อ่ะนี่นะครับเอาผู้เข้ามาที่หลังเบิ่งที่หลังเนาะ ผู้เข้ามาก่อนคือมันจะได้สิบนาทีแล้วก็ต้องให้ตัวเลขเลยนะครับผม แนวทางคือแนวทางบนมีห้าสอง เจ็ดสองหกสองนะครับ สวัสดีครับแอดเคยเข้าหรือเปล่าเข้าตลอดนะครับคุณอำพรนะครับเข้าตลอดนะครับผม เอาหอดลอยเลยแม่รัด ทางพอยห้ายี่สิบหกคน ปาด <laughs> คือเป็นตะเมียแต่บ้านนี้ เอฟ ซี เอาพิจารณาลองเบิ่งนะครับเด้อนะครับผม บ่มักบ่แมนก็อย่าว่ากันนะครับแต่ว่าเพิ่นให้มาเฮาก็เพิ่นเสนอเฮาก็ตอบสนองนะครับแล้วบอกว่าเอาไปลองเบิ่งดูว่าซั่นแต่ว่าสำหรับตัวเราเองเราก็เฮ็ด เฮ็ดซื้อเองนะครับเฮ็ดเองซื้อเองนะครับพอให้ห้าบังเอิญไปพอเราซื้อนะครับ เราก็เลยว่าเอาไปลองเบิ่งดูว่าซั่น ปัจจุบันนี้เราก็บ่แข็งแรงปานใดนะครับ ย่างก็บ่ค่อยสะดวกนะครับ แต่ก่อนนี่เว้ย เฮาคือเหลี่ยมแต่ละ เอฟ ซี มันเป็นจังได๋ล่ะบัดนี้ คือเหลี่ยมแท้ชัดเจนไหมตัวเลข ข้อยสิบ่ได้รับดับไฟซะบ่ สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ การดูมีสามสิบสองท่านพอยี่ห้านะครับ เออยังเหมือนเลยบาท สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณสุบิน คุณสุภาวินี สวัสดีจ้าวสัน นี่นะครับ โอ้ย ชัดเจนบ่ล่ะครับตัวเลขนะ บนมีห้าสองเจ็ดสองหกสองนะครับ เน้นไปที่เจ็ดสองกับหกสองล่างมี เก้าสามเก้าสี่ห้าเก้าติดศูนย์มีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับ เน้นหนักไปที่ล่างเน้นหนักไปที่เก้าสามเก้าสี่บน เน้นหนักไปที่เจ็ดสองหกสองอย่าลืมกลับตัวเลขด้วยท่านเราบอกนะครับ เซียนคำบุยนะครับ เอาสั้นๆเนื้อๆเน้นๆฝากต้อนพี่ต้อนน้องไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ รู้สึกว่า เอฟ ซี บ่ใครให้ความสนใจบันไดนะครับถ้ามืออื่น เขาเขาก็มาติดตามกันนะครับอาจารย์คำบุยหรือว่าเซียนคำบุยนะครับงวดแรกแหกมันนะครับ ครั้งแรกที่ให้มานะครับผม อืม มันจะเป็นอย่างไรนั้นพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับบ่ลงทุนก็ได้นะครับเอาไปแนมเบื้องก่อนนะครับ อคำบุยเซียนคำบุยนะครับผม เอาสำหรับพี่น้องนะครับผู้ที่มาว่าท่านก็เข้าไปเบิ่งย้อนหลังเอาก็ได้เด้อนะครับผม